ซอยไปซอยมามันก็อยากได้บาดนี่พี่น้องจานโชคเอาแจวมาด้วยป้าเฮา
ของแท้ของแท้ปากกระแทมา
พี่น้องเรามาลุ้นกันนะครับพูดละพันสิได้หลายปานไหนพี่น้องได้ทุกส่วนกระดูกโพนตับปอดทุกอย่างได้เก้าส่วนแบ่งนี่คืออัจฉริยะอีหลีเด้อันนี้มันเป็นศิลปะเด้เอายกนี่เลยครับยกใส่นี่เลยอ่ะ
ไปโรงพยาบาลไปหาหมอจะวะ เอาละบ่ โอ้ยปากไงเลยขอเหตุ
บรรยากาศแบบนี้ในเมืองหาบ่ได้เด้อพี่น้องครับสิมาร่วมกันเฮ็ดจังซี่นี่แหละ คลิปนี้เห็นไหมครับร้านใหม่ของเรานะครับสาขาจังหวัดนนทบุรีสะแตกแดกตับ นะครับ นี่เปิดให้บริการแล้วนะครับผู้ชมครับใครที่ชอบอาหารอีสานพื้นบ้านอีสานมาเลยนะครับใครอยู่แถวเส้นเลี่ยงเมืองปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับนะฮะปักหมุดเลยครับครัวสะแตกแดกตับนะครับนี่ฮะนี่บรรยากาศริมน้ำใครชอบน้ำแบบโอ้โหและที่สำคัญครับ มองไปตรงโน้นครับผู้ชม โน่นจะเป็นทุ่งโอ้โหทุ่งข้าวเขียวขจีไปโน่นแล้วก็ที่ท่านเห็นตรงโน้นเป็นตึกเมืองทองนะครับ ตึกเมืองทองธานีบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของพี่ Eed Ponglang มากๆที่อยากให้ร้านอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ ที่อยู่ในไก่กลางเมืองได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เพราะฉะนั้น FC นะครับยังคิดฮอดกันอยากมากินก้อยกินลาบซอยจุ ต้มอึ่งแกงไข่ผำลาบเทา โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญครับเชฟของเราที่นี่ครับอาหารเกี่ยวกับปลาเนี่ยเพราะเราอยู่ใกล้น้ำพวกปลากระพงปลาอะไรต่างๆใครที่ชอบปลามาเลยนะครับนะฮะนี่คือที่เด็ดของครัวสะแตกแดกตับนะครับพี่น้องครับใครอยู่ใกล้ดีเวิลด์ก็ไปได้นะครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมาหูจักเขาเรียกว่าเป็นอีกคล้ายๆว่าวิถีชีวิตประเพณีของชาวอีสานนะครับวัฒนธรรมการกินเวลามีงานบุญงานเทศกาลนะครับพี่น้องครับ เขาก็จะมีนี่แหละครับเขาจะมีการล้มงัวครับร่วมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มกันซื้อวัวแล้วก็เอามา ล้มวัวแล้วก็มาแบบแบ่งพูดนะครับบางครั้งก็ พูดมากพูดน้อยก็คนละอย่างกัน
ยังก็
ถ้าแบ่งพูด
แบ่งพูดพูดมากคือ
พูดมากก็คือแบบมันก็รำคาญ
รับ ถ้าพูดน้อย
พูดน้อยก็จะเงียบไป
งั้นไม่ต้องพูด
อันนี้ฮะ ให้พี่น้องได้เห็นเลยว่านี่คือวัฒนธรรมการกินของคนบ้านเฮาครับ
ผู้ใดก่อนหมู่เนาะหมู่ติดครับ
นี่ครับหัวหน้าใหญ่ครับลุงครับอันนี้งานมีงานอย่างมือนี่งานกีฬาป่ะ
งานกีฬา
งานกีฬาอบต.
โอ้ยเอาเด้อเอาเด้อเอาเลย
เอาเลยดิ
เอาเลยบ่เอาเด้อ
นั่นนะ
โอ้เพิ่นว่าเอาเลยเพิ่นนะ
หน่อยๆหน่อยๆเอ้า
โอ้ ย
เป็นพิธีตัวรีตอง
ขาเสื้อขาเสื้อ
อุ้ยเดี๋ยว
คุณลุงครับ นี่คือแบบว่า ตัวนี้ก็คือเกิดจากการที่เขาร่วมกลุ่มกันบ่ร่วม
แมน
สมมติว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
9,000
9,000 คือวัวมันมีเราไปซื้อมาไว้อยู่แล้วในคอกซื้อมาไว้อยู่แล้วเขาก็ไปหาว่า 9,000 ผู้ได้เสียเอาแน่ไปหาบ้านโน่นหลังนี้หลังนี้หลังนี้เราได้กี่พูดครับ
เก้าพูด
เก้าพูดพูดละพัน
พูดละพัน
9,000
เข้าครบไปนี่
บ่ทันครบแม่นบ่ลอง
ครบได้มาแล้วใช่ตา
อยู่พูดหนึงสั้น
ผมมาพูดหนึ่ง
ลงไปเดี๋ยวนี้
ลงไปแล้วบ่
ลงไปเลย มันเลยเหลืออยู่พูดนึง
โอ้ยพี่คนเอาอยู่แล้วว่าสนะ
มันมีคนเอากัน
ได้พี่น้องครับมาดูครับ การแบ่งพูดเนี่ยหมายถึงว่าทุกคนเนี่ยเก้าพูดที่ได้สิ้นส่วนแบบแบ่งให้มันทอๆกันมาเบิ่งครับ
ได้เบิดทั้งหนังทั้งหยังล่ะ
มันเป็นศิลปะที่เรียกว่าการเฮ็ดจังไหนสิแบ่งให้เก้าชิ้นมันทอๆกันเนี่ยพี่น้อง
เก้าส่วนได้เก้าส่วน
เก้าส่วนเนี่ยโอ้เอา
แต่ขอพูดก่อนได้บ่คุณอีดอันผู้เพิ่นอันนี้คือบ่ทันได้กินผู้เพิ่นจับเสียคือได้กินก่อนหมู่
จักแล้วล่ะ
มันก็อยู่ที่คนแพงตัว
อยู่กับคนแพงนี่เจ้าก็แพงไปเรื่อยๆเลย
โอ้
แพงอ้อม
โอ้
เลย
เอานี่อีพ่อเนาะเอาวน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 เฮา
ก็ได้
แล้วบัดนี้หลายๆท่านยังไม่เข้าใจว่าจุคาโคงคืออะไรนี่แหละครับซอยจุคาโคงหมายถึงว่าเวลามีงานบุญงานเทศกาลเนี่ยพี่ๆน้องๆก็จะมาร
พ่อ
ร่วมกัน
วมกันมาคนมาซอยกันคนละไม้คนละมือบัดนี้ซอยไปซอยมามันก็อยากได้บัดนี้พี่น้อง
พ่อจ๋า
นี่เลยสามันเฮาเห็นจังซี่ล่ะ
ครับซอยไปซอยมาก็อยากเอ้ยเอาเจลมาจากหน่อยกันนะมาจุจิ้มๆก่อนเองเอามาจิ้มคาโค้งเอาเจลมาจิ้มคาโค้ง
มีเรามียากัน
จานโชคเอาเจลมาด้วยป้าเฮานี่ผมเตรียมมาให้อยู่นี่เอามาเฮ็ดทั้งผีเลยจอบมาเอาบักพริกข้าวคั่วมานี่
เดี๋ยวไอ้
นี่
มือ
บักพร้าวนี่แหละมาทางผีละมาพี่ของขวางเห็นนี่นะเห็นได้ถ่าได้ลงถ่าเนี่ย นี่ บักพร้าวครับพี่น้องเอิกบักพร้าว
ข้าวเลยนี่
เฮ้ยข้าโค้งบานนี่พูดนะ
เข้ามัน
ลุงใช่แล้ว
ปักปักกูนะ เอาฮอดลึกลึกลึกลุง
มันหน่อยโพดป่ะ
กูนะ งัวน้อยพี่น้องนี่บ่ด่ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่คืออาหาร
เอานี่ได้ป่ะ
อันนี้เลยแหละครับเนี่ย พี่แจวพี่เห็นบ่ล่ะ เบิ่งเขาเด้อ
โอ้ยสดชื่นเนาะ
จะชวนกินเถอะได้นี่
แจวข้าโค้งนี่พี่น้อง
เอาลุงก็
เอาจะบอกแก้วเอาแล้วบอก
ตั้งไว้นี่ก็ได้ลุงนี่
จวดก่อนจวดก่อน
ครับนี่ บ่ท่านใดอันนั้นปานใดได้พี่น้องนี่ หาเพียก่อน
เอาจานมาจะไปเนี่ย
เป็น ผมเอาขึ้นหลังรถไหม
ให้แต่มาท่านหอดเพียเนาะ
นี่ของอีสานแท้เห็นบ่นี่
โอ้ย
เอาแม่นต้นว่าเอาถิ่มตัว
ตามไปกินก่อนแม่
เดี๋ยว
แท้เนาะ
พี่แกเอาไปทิมแล้วหันอุ้ย เอาว่างใส่แล้วพอเอาเลยครับเอาลงเลยพอเอาลงเลยอาจารย์เลยบ่ กี่หำบ่กี่หำกินสดได้บ่เนี่ยครับหำมันเนี่ย
ได้ นี่
บ่ครับ
น้ำล้างมือได้เด้อ
ครับ
กำลังดีที่หีกำลังถอย
หำ
น่า
เอาเสียมากันนะ ตับมันแซ่บจังดิวะ
เอาส่วนของผมมากินก่อนเลยเด้อเอามากินเลยส่วนของผมน่ะหูยพุ่นน่ะไข่หำพี่น้อง
ปิดไฟครับ
ตัวนี้ 9,000 บาทพี่น้องเกิดจากการร่วมโตกันพี่น้องนะครับได้เก้าพูด อู้จุไข่หำบัดนี้บอกไปอีกละ
เสียบดิผู้ใดได้กินแล้วติดใจดิลองมึง
โอ้ย อุ้ยจุไข่หำมาเนี่ย
นี่ซิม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 ลองมึง มึงนี่เสียบจะดิ
ท่านได้ชิมได้ลุงเนี่ย
เฮ้ยโอ้มันดี
ท่านได้ขมซื้อ ฮะ นี่คือตำนานคำว่าจุคาโคงคืออย่างนี้ครับ
แม่มีไฟแช็กคนเอาครับ
เนี่ยพี่น้องเข้ากับทางคนกลางซอยคนละใหม่คนละมือแล้วก็เฮ็ดแจวมานะครับคนไทยคนบ่เข้าใจเฮดจุคาโคง ใส่ซอสนี่แซ่บเลย คือประเภทนี้คือพี่น้องครับอย่างนี้ครับก็จะแบ่ง คนอีสานเขาจะไม่นิยมกินเหล้าแบบว่าคนละแก้วเด้ คือเราจะมีการนี่มาเบิ่งเนี่ยใจเย็นใจเย็นพอ เห็นบ่ล่ะครับ เขาจะแบ่งเป็นแบบรอบวงเนาะพ่อเนาะ แบ่งเหล้าขาวเป็นรอบวงก็คือเป็นรอบเป็นรอบไปแต่ว่าใครผู้ใดโจ จอกโดนกับมูสิเบิ่งหน้าจักหน่อย อันนี้คืออาชีพหนึ่งคือคุณลุงก็คล้ายๆว่าไปซื้
ไปซื้อแล้วก็มาไว้แต่ขายให้พี่ให้น้องจังซี่ล่ะ
องัวมาจากตลาดหรือว่าจากกับคนเลี้ยงเลยบ่ครับ
แม่น ซื้อมาจากคอกเขาเจ้า
ซื้อมาจากคอกที่คนเลี้ยงปกตินี่แหละ
มาจากคอก
ซื้อมาก็มาชวนเพื่อนชวนพี่เอาใครเอาไม่
แล้วก็ บ่ใครซื้อน้ำตลาดนะซื้อแต่น้ำคอกน้ำบ้านจังซี่ไหม
อ๋อ
งัวนี่ บ่ซื้อผู้ลุงบ่ค่อยซื้อน้ำตลาดดิ
เพราะว่าอย่างคือบ่ซื้อน้ำตลาด
มันก็มันสุดแล้วมันแพงแล้วมันบ่ได้กำขี้เพียกำไรอีหยังไหม
มันแพง โอ้ยัง
ซื้อน้ำบ้านน้ำซองสิประทานแล้วตัวมันก็ได้อยู่จังซี่ไหมตัวละ500 600 จังซี่
ครับเดี๋ยวลูกหลานจะถามเลยว่าอย่างเช่นงวดตัวเนี่ยมัน 9,000 บาทเนาะสมมติว่า 7-8,000 9,000 ก็เอาแล้วแต่ตอนแรก 8,000 ตัวนี้ 9,000 แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนคือจังเขาทู่แดงไหนว่างวดตัวนี้มันต้องได้ขายได้เท่าใดเท่าใดลุง
เฮ็ดพูดเบิ่งมันแหละมันเคย
เพราะหมายถึงว่าเขากะประมาณเอาเป็นบ่
เขากลับประมาณเลยตัวนี้สิได้เท่านั้นตัวนี้บาทจังซี่นะ
คือเขาบ่ได้เฮ็ดจำแหละขายแต่เขาจำแหละแบ่งพูดกันแม่นบ่โอ้
แม่น อันว่าไงว่าพูดมาพอสมควรก็
เอาสมมติว่าตัวนี้
แบ่งขาย
บ่เป็นหยังตัวนี้ 9,000 นี่เขาต้องซื้อมาประมาณเท่าใดเขาจังสิฮู้
กับ 8,000 กว่าจังซี่คือ 8,000 จังซี่
ก็ได้หน่อยแท้
มันบ่ได้หลายดิ
แม่นบ่
เล็มบ่ไงซ้ำกันก็คือเดียวนี่คล้ายๆว่าปานพี่บ่น้อง
แม่นบ่
แม่น
เว้าไป
เล็มกระดูกก็ว่าได้ยันนี่
ว่าไปละ
มันบ่ได้ก็รอดเด้ไหนพี่เพิ่น
นี่บ่น่ะ อ๋อเอาเฮ็ดไป
ได้ตัวละ400 500 สิบ่เพิ่นลางตัวก็ขาดทุน
มันจะมีสองแบบนะผู้ชมแบบหนึ่งก็คือแบบว่าซื้อมาแล้วก็ชำแหละเนื้อขายเลยอีกแบบหนึ่งก็คือนี่แหละซื้อมาแบ่งสรรเป็นส่วน
แม่น แต่ว่า
บางครั้งก็อันแล้วแต่เขาเจ้า
บางครั้งบัดได้อยู่สิแหม
เป็นการเป็นงานจังซี่เขาซื้อมา7,000มาขาย
ขายให้เขาเจ้าเขาตกพูดตกหยังให้เขา
8,500 ขาย 9,000จังซี่
สินะ
อ๋อผมนึกว่าเป็นตัวหนึ่งสิกำไรเป็นหมื่นไหม
บ่เหลียวได้ปันผู้ลุงก็รวยตัว
โอ
แต่ถ้าปันพูดนี่คนซื้อคุ้มเด้เพราะมันได้ทุกอย่างคือกัน
มันได้เบิด
ได้หนังได้กระดูก
มือว่านนี่ที่แม่ผมเอาไปหาร้อยบ้าได้บักหลายด้วยนะ
อันนั้นผู้ลุงยังว่าหน่อยเด้แต่เก่ามันได้หลายกว่าเด้
ว่าครับ
แม่นว่านมันโตบ่ใหญ่ปานใดว่านผู้ลุงก็ยอมรับว่าเขาเจ้าสิ
ผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจคำว่าพูดนะครับแบ่งพูดก็คือว่า
จนว่าเขาเจ้าสิกินน้ำบ่น้อว่านจนว่าบ่เด้ว่ามันพูดน้อยนะ
แบ่งฝ่ายแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งฝ่ายเป็นกองเป็นกอง
ให้มันเท่ากันมีเนื้อมีหนังมีตับมี
ผู้ละคนปาดสิเด้นี่เขาเจ้าปาดไปตอนมาเขาเจ้าสั่งใส่มือสิเด้สั่งใส่มือเขาเจ้าโยนใส่พูดเมื่อ
ความชำนาญ แบ่งยังไงแบ่งยังไงให้ครบ9 ชิ้น
งามเมี ยขาหลังก็ตั้งเมียขาหลังก็
อุ้ยดึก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 เลยดิจันเข็ม
ปันเมียขาหลัง
เต้นดึกดึกเลยเข็มนี่
เมียขาหน้าก็ขาหน้าสินะ
เดือดตึ๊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 ด
แต่ขาหลังก็ต้องมีขาหลังคือกันทั้งเก้าพูด
แม่นแม่น
นี่
ขาหน้าก็คือเก้าพูดคือกัน เฮ็ดไปเบิดคือว่า
หนังก็มีเก้าพูดคือกัน
แม่นดูก็มีเก้าสิ้นคือกัน
บังบ่ได้ตะเขากับเล็บทุกนั่นแหละ
แน่นหางก็เก้าชิ้นเก้าพูด
หันสิพาด แม่นส่วนมากเขาเจ้าก็บ่ใส่ดอกหางเขาเจ้าก็เอาเมียเผาจังซี่นะเฮ็ด
จ้ะ
นะ
เขาเจ้าล้วนๆไปได้กินสินะ
เฮ็ดขาจะเนาะ
แม่นผู้ลางคนก็จะได้ขาคอจังซี่ก็ตัดเอาจังซี่นะ
มือนี่แบ่งพูด เอาอันนี้ชัดๆนั่นแหละอ๋อขี้เพี้ยต้องแบ่งคือกัน
แม่นเบิดเด้อ
ขี้โพนอย่างทุกอย่างคือกันเลย
แม่น แม่นเบิดแบ่งเบิด
อันนี้เป็นแบบเฮ็ดมาแต่อ่อนแต่ออกแล้ว
แม่น
ซื้อพูด
ได้เบิดส่วนตัวแนว
ที่ลุงก็มาเลี้ยงไว้ได้หนีบ่ครับซื้อมากับมาไว้ในปศุสัตว์นี่ในคอกนี่
แม่น เอามามักไว้คอกนี่ยามเบิ่งในคอกแม่นเบิดนั่น
โอ้ทุกสิ่ง
ปันเบิดดินี่
ต้องแบ่งปันหมดเลย
ปันเบิดส่วนตัวแนวดิ
ปั้นเป็นเก้าพูดคือกัน
แม่นเก้าชิ้นเก้าตอนไปนั่นแหละอันใดก็ได้
เนาะ
แต่หนัง
เห็นบ่
มันนี่ก็แบ่งบ่ได้หนังมัน
แบ่งเบิดดิน่ะ
แบ่งก็มวยก็ได้หนัง
หนังก็ต้องแบ่งเป็นเก้าคือกัน
อ๋อ
ย่างดวงที่ก็เก้าตอนนี่ปัน
ลุงแล้วเวลาเฮ็ดนี่คือ คนที่เฮ็ดก็คือคนที่มาแบ่งพูดนี่บ่หรือว่ามีเอาต้องจ้างคนมาเฮ็ดซอยต่างหาก
บ่
เฮ็ดบ่ได้จ้างใส่ล่ะเฮ็ดเอาเอง
ซุปเฮ็ดนี่ก็ซุปเอาน้ำกันนี่มันมาเฮ็ดน้ำกัน
อ๋อ
เฮ็ดนำกันเอานำกันนี่
หนังมันนี่ก็แบ่งเก้าแบ่งเก้ากันนี่หนัง
ครับครับ
ปาดแบ่งให้เบิดเลย
คือจังผู้ลุงเฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้เอิ้นไผแล้วก็เอิ้นแต่สองคนกับหมอนั่นเฮ็ดนำกันสองคนแล้วก็จังเอาไปย้ายเขาเจ้าจังซี่นะ
ครับครับ ครับ
คือจังเอาไปหมู่บ้าน
แบ่ง เพราะว่า แบ่งให้เบิด
ตากล้องอันนี้คือบ่งขมมาเลยครับนี่บีแท้นี่
พี่เข็ม เมื่อใดกินต้มปลากับต้มไก่นะเมื่อนั้นสะใจอีหลี
โอ้ย โอ้ แขนเลย มัน
แจบังแจบัง
คือแกเดี๋ยวพ่อเอาพ่อแกที่ มันแมนบ่ล่ะมันแมนใส่อ่อนบ่นี่พี่น้องครับ เป็นเต็มเลย ขี้แก
เดี๋ยว อันนี้บ่ทันแก่อ่อนอยู่
แมนบ่
ถ้าบ่สะใจนี่เอานั่นใส่นะให้พ่อเราจก
พอใส่จักหน่อยแน่นี่ ใส่จักนิดนึงนะครับพ่อเอาพ่ออีกนิดนึง
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ว่าเป็นบ่
อุ้ยมันพกดีมันหน่อยๆเองดิ
นี่พี่น้องครับพกดีแท้นี่ แม่งขมปลาตายแล้วบัดนี้ ทุกส่วนนี่จะต้องแบ่งเป็น9หมดนี่ไปครับพ่อ
อุ้ยพอแล้วซิมสดได้เลย
โอ้ยพุ่นใครอยู่พุ่นน่ะ
เข็ม อันนี้มันแก่โพด
อันนั้นแพ้หัวพุ่ง
อีพอแล้วซิมสดได้เด้
นี่เพียหัวพุ่งเนี่ยอันนี้
เอาแก่จังหน่อยพ่อ ล้างข้าวล้างข้าว
เมื่อกี้
อีกจังหน่อยก็ได้
โอ้เพียใส่สุดบางหันนี่
โอ้ใส่อีกจังหน่อยบัดนี้
นี่พริกด้วย
จะคักเนาะพ่อเนาะ
ปรุงไหมพี่น้องปรุงไหมใช่ล่ะ ว้าพี่น้องมาเบิ่งทางพี่ครับ พี่มาดูทางนี้ครับนี่30 กีบที่ เรากินกันมันมาจากตรงนี้ละนี่ ป้าดกุศาสนี่ เขาจะเอาตรงนี้ออกก่อนพี่เขาจะเอาแบบ หญ้าออกจากกระเพาะมันนี่แหละ เป็นยังคือเอิ้น30 กีบคือพอ
มันไล่เก็บแล้ว
อันนี้คือกินข้าวโค้งของแท้
สุดยอดสุดยอด
ได้ป่ะพ่อ
ไปสุดยอด
อย่าล่างมันเสียของมาสั่นครับความหอมมันจะหาย
นี่แหละของแท้ของแท้ สามเก็บไม่ต้องล่างนำเลย
เดี๋ยวนะอุ้ยคำนี้นี่ ฮึบ
ฮึบ
ตากล้องเขามาจัดสุดใหญ่เนี่ยก็จะครับ
โอ้ ย นายโจ๊ก
วันนี้ออกแบ่งเป็น9พูดนะครับพี่น้องพูด วัวตัวนี้ 9,000 บาท บุญบันค่ำทางเที่ยง กีฬาครับนะ โอ้ยโอ้เอาแค่เราขาวขาเสื้อ
โอ้ไม่ต้องล่าง
จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยแก่ก่อน
เสียของ
มันจิ
มันก็ตกดีแท้เนาะโซนทั้งพี่น้อง
อันนี้กระเพาะ
เอาบ่ปากกระเทยมา
เฮ้ย
อันนี้กระเพาะครับ
อันนี้ครับพ่อถิ่มเลยอุ้ยโพน
นี่น้ำพ่นน้ำพ่นนี่น้ำพ่นน้ำพ่น
อันนี้ก็ปั่นเอาครับพี่น้องครับปั่นเอาน้ำมัน
น้ำพ่น มันพ่น
อันนี้ก็คือในส่วนของกระเพาะนะครับกระเพาะปั่นเอาน้ำไปเฮ็ดต้มครับพี่น้องอันนี้ โอ้นี่
นี่ปลาน้ำพ่น
ปั่นน้ำโพนเอาไปต้มเอาไปเฮ็ดไส้ก้อยได้ป่ะพ่อนี่ต้องต้มอย่างเดียวเนาะ
บ่ ต้มอย่างเดียวหอมดีกันบาแค่นว่าขับบ่ได้น้ำพ่นเขาบอกว่าซั่น บาแค่นบอกดิแค่พอเขาบ่ได้น้ำพ่นบอกว่าซั่น
นี่คือ เจสุมินนะครับบางคนถามพี่อีทว่าพี่อีทเห็นออกในคลิปพี่อีทกินดิบๆกินสุกๆแล้วก็พี่อีทดูแลตัวเองยังไงต้องปาร์ตี้ต้องกินกับเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าบ่อยๆทุกวันต้องทำยังไงครับนี่คือตัวช่วยสำคัญของพี่อีทเลยนั่นคือเจสุมินนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะใครที่มีเรื่องของไขมันพอกตับดื่มบ่อยๆแล้วก็กินกับแกล้มเยอะๆนานๆเข้าจะเป็นไขมันพอกตับนะครับไปตรวจแล้วหมอบอกว่าค่าตับสูง ไขมันในเส้นเลือดสูงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่เป็นนักดื่มนักปาร์ตี้ ตื่นมาเนี่ยกินหนักๆแล้วตื่นมาไม่อยากไปทำงานเพราะว่าตัวเองแฮงก์ตัวนี้ช่วยได้นะครับกินก่อน2เม็ดก่อนที่เราจะปาร์ตี้แล้วก็เช้ามาอีก2เม็ดรับรองว่าเราไปทำงานได้แน่นอนเพราะว่าพี่อิทใช้มานานนะครับฝากไว้เลยนะฮะดูแลตับบำรุงตับแล้วก็นี่แหละครับสิ่งสำคัญเลยเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับฝากไว้เลยใครสนใจนะฮะเจซูมินครับนี่บอกเคล็ดลับแล้วนะครับพี่น้องครับเจซูมินนะพี่น้องเด้อ อ๋อเอาเพียออกจากใส่มาเอาแต่น้ำมัน
เอาเพี้ยออกเอาเพี้ยออก เอาเพี้ยออกจากใส่แบ่งใส่พูดแล้วก็พูดไหม
อ๋อโบ
ใส่เพียนี่ก็แบ่งเก้าพูดคือกันบ่พ่อ
ใส่กับแบ่งก็พูดคือกัน
แมง ทุกอย่างเก่าเบิดถ้ากินเนื้อไม่มีเพี้ยถ้าบ่มีตับจักนิดนึงได้คำนึงก็ยังดีอันทางนี่กำลังซักผ้าอยู่ครับพี่น้องเอาเบิ่งนี่ไฟนี่ซักผ้าอยู่
30 เก็บไป 30 เก็บ
อันนี้คือยังพ่อนี่ ล่าง30กีบนี่ฮะ สาเหตุที่เรียกว่า30กีบมันน่าจะแบบไม่มี30กีบเพราะนับเอานี่ หลายกว่าบ่ครับอ๋อ เฮ้ย มาจุดเอาเลิกเอาใช่ครับบังไฟล้านตอนนี้ท่านประธานมาฮอดแล้วนะครับให้เพิ่นจุดบังไฟเพื่อสิเอาเลิกเอาใช่ โอ้จัดการเว้ย ขึ้นแล้วเว้ย
บ่ทันนะพ่อเอาบางนี่บางนี่นะ
นี่ได้แก้วพ่อลุง
ไม่ อันนี้หางแล่นเนี่ยหางแง่ตัวนี้อันนี้บ้างหางบ้างนี่บ้างหางแง่ด้วยนี่
โอ้บ่
นี่ครับพี่น้องครับ
บัวบา
1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่กำลังแจกจัดแจงแล้วนี่สี่โค้งคนละ3นี่ขึ้นนี่ไปมีเทคนิคจังไหนครับลุงเขียวนี่ กับแจกไปตามมันนะพี่
ตามไป อยากอันนี้ปลาดุก
ปันดุกปันดุก 9พูดครับพี่น้องพูด1พูด2พูด3นี่ครับการแบ่งพูดพูดน้อยพูดใหญ่ก็ว่ากันไป พี่น้องเรามาลุ้นกันนะครับพูดละพันสิได้หลายปานไหนพี่น้องหมู่บ้านขนาด500ยังดักหลายนึงเลย หมู่บ้านนี่ พี่ๆน้องๆก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับคนโน้นคนนี้ก็เฮ็ดแบ่งหน้าที่กันไปคือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือครับพี่น้องนี่แหละผมว่าที่นอกเหนือจากความแซ่บนอกเหนือจากความอร่อยเวลาเขาได้กินแล้วสิ่งที่มันเป็นเสน่ห์ของเฮ็ดไปเนี่ยก็คือว่าได้เว้าได้หัวได้ม่วนได้พี่น้อง นี่แหละคือเสน่ห์ของการได้มาลงมือกันเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งกิจกรรมร่วมกันเห็นลุงป้าเห็นผู้ลุงเพิ่นได้เฮ็ดจังซี่เนาะเสน่ห์ในการมาเฮ็ดจังซี่นี่แหละวิถีอีสานมันเฮาท้องแท้เลยนี่แหละครับ
ได้ร่วมตัว
ได้ร่วมโตมาซอยกันคนละไม้ละมือหลังจากนั้นเพิ่นก็ไปเฮ็ดให้เฮ็ดงานเพิ่นเด้ครับเฮ็ดทำหน้าไปบรรยากาศแบบนี้ในเมืองหาบ่ได้เด้ครับพี่น้องครับสิมาร่วมกันเฮ็ดเห็นบ่ เอาดู
ถ้าบรรยากาศในเมืองเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยเด้ส่วนไผส่วนมัน
พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพูดละ 1,000 นี่มันสิเท่าไหร่ผมว่าคุ้มกว่าซื้อน้ำเขียงครับผมว่าแต่บ่รู้ต้องมาลุ้นก่อนนะครับแต่นอกเหนือจากปริมาณก็คือความมวลนี่แหละพี่น้องได้มาตุ่มมาโฮมเนี่ยผมว่าครับโอ้นี่
แต่คนก็ได้เลย
เห็นบ่แกะใส่เพียนี่เพิ่นก็แบ่งคือกันเบิดเลย
แมน
บอกง่ายถ้าแบ่งพูดนี่บ่ได้สั่งโล
ครับ
คือ วางกองไว้เลย
ให้มันสมควรกัน
ครับพ่อการแบ่งเนี่ยฮะ คนหนึ่งจะทำหน้าที่แบบว่าหั่นให้เท่ากันแล้วก็คนที่จะทำหน้าที่โยนให้แต่ละพูดครับนี่โยนไปเอาล่ะครับพี่น้องครับเรามาดูครับ9พูด พูดละ 1,000 บาทนะครับได้หลายปานไหนครับนี่ แอนเดโจ เนี่ย ว่าไม่หน่อยๆนะครับพี่น้องครับ ได้ทุกส่วนกระดูกโพนตับปอดทุกอย่างได้เก้าส่วนแบ่งนี่คืออัจฉริยะอีหลีเด้อันนี้มันเป็นศิลปะเด้ยากอีหลีสิแบ่งได้เก้าส่วนยังสิ
บ่ได้สั่งกิโลพร้อม
บ่ได้สั่งกิโลพี่น้องดูครับนี่กอง1กอง2 3 4 5 6 7 8 9 9,000 บาทแบ่งพูดออกมาเป็นพูดละพัน อันนี้เพี้ยขม เพี้ยขมกับแบงถ้า 1,000 บาทถ้าเราไปซื้อตลาดตอนนี้ถ้าเป็นงัวแบบนี้ก็ประมาณ320 340พวกนี้แต่อันนี้ได้เบิดทุกอังนะครับพี่น้องพิจารณาเอาเดี๋ยวเขาไปก้อยกินครับก้อยแบบแซ่บๆกินกับพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาครับ คนก็สิแบบว่าเอาเลยเลือกเอาเองเลยนะครับแต่ละคนเพิ่นบอกใครอยากเลือกกองไหนก็เอาไปเลย เอาเราเอากองนี้นะครับโจโจ้เอา
จ้าเอากองนี้เลยพ่อ
ไป โจเรามากระดูก
บ่แม่นไก่ กินกระดูกห้อง โอ้ขาจะพุ่น
ถือว่าเท่ดีนะครับพี่น้องครับบรรยากาศนี่ โอ้
ขาหลัง
ลุงครับ คนที่เป็นคนกำหนดว่าควรจาก 8,000 9,000 10,000เนี่ยคือเจ้าของงัวแม่นบ่ อ๋อ
พูดนี่บ่พูดนี่สินะเอาไป
อ๋อเพราะว่าคือเจ้าของงัวกำหนดเนาะ อ๋อ
บ่ได้กำไรคือบ่ขายสินะ
ก็เรื่องปกติเนาะอังสิเนาะนี่คือธุรกิจได้หลายอยู่เด้
5 โลอุ้ย7 โลพุ่นแล้วนี่
หนักเลย
10 โลพุ่นแล้ว
5-6 โลนี่ผมว่า
แต่เนี่ยมันบ่ขาด4 โล
เออ
บ่ขาดบ่ต้องคิด
ยังบ่ขาด
ว่ากันม้วนแท้ล่ะว่ากันม้วนแท้ล่ะ
อ่ะไปก้อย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 ไปถีชีวิตคนบ้านเฮานี่ต่างคนต่างใส่ถุงไปนี่ เดี๋ยวเราเอาพูดของเราเนี่ย ก้อยสู่ลุงป้านาอากินมา โอ้เผ็ดไปยังละโจ้
เผ็ดเด้
กระโดด
เบิดเลย
พูดแล้วอีพ่อแล้วสด
กันยันบ่ผม
เออเพียก่อน โพนบอกให้เพียนี่
เอาผักใส่ทีหลัง
เนาะ
มันบ่ยากเลย ยังบ่ผมอยู่
จังไหนวะ ผมไม่ได้พอแต่ว่า
เราใช้หลายเลย
A few moments later.
แล้วเด้อครับพี่น้องนี่ข้าวเหนียวก็มีพอนี่ข้าวเหนียวก็มี
บ่มีทองผักก็ซื้อเลย มันบ่มีทองผักก็ซื้อเลย ตามกันหน่อย
ฮึบ
โอ้ย
ปรุงยังอีก บ่ขมบ่
อยู่ไหน ผมก็ดีเลยจอน
มาคุณเขียวมา
เดี๋ยวครับบ่ให้ลองมึงกันนะ
อ่ะ
เอ็ด ผม
ฮึบ เอานี่ละนี่ละเป็นไส้
เชียงบ่ครบกันเลย
ฮะ
ไม่ได้หอมใส่ยัง
ว้ายนี่แหละหอมมากเลยเนี่ย
ช่วงนี้หอมปรุงบ่ทันปานใดวะ
โอ้ได้ห้อยไอ้เฮ็ดมอง งัวก็ต้องปลูกใบมะกรูดไว้ได้นี่พ่อลุงนี่ ปลูกใบมะกรูดไว้ได้นี่มองนี่
ขนาดหอมกันมากที่สุดยอดปะนี่
แม่นบ่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเนาะครับ
เยี่ยม ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ
ใส่อิ๋วเข้มบ่ดี คันว่าบ่แซ่บนะ
เอายกนี่เลยครับยกใส่นี่เลยอ่ะ
ไปโรงพยาบาลเด้อ
ไปโรงพยาบาลไปหาหมอจ้ะวะ
เอาละบ่
โอ้ยปากไงเลยพ่อ
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮา